ผู้ชายคนนี้กำลังไปรับลูกสาวเลิกเรียน แม้จะมองลูกสาวด้วยแววตาเปลี่ยนไปด้วยความรัก แต่เพียง3 ชั่วโมงต่อมาเขาจะฆ่าคน เพิ่มออเดอร์ด่วน หวงจื้อซิงเดิมเป็นกรรมการบริษัทแห่งหนึ่งบนเกาะไต้หวัน แต่กลับถูกเพื่อนร่วมงานด่าทอต่อหน้าต่อตา เพื่อไม่ให้เกิดเรื่อง ตอนนั้นเขาจึงแค่ยิ้มให้ด้วยความสุภาพ นี่แหละหน้าตาแบบนี้ มันยิ้มแบบนี้ทุกวัน ไปเลียรองเท้าเจ้านายนะ ที่แท้ ค่อยๆเลียจนได้เป็นกรรมการบริษัทนะ ต่อหน้าเพื่อนร่วมงานระดับสูงที่หัวเราะเยาะเย้ย หวังจื้อสิงก็เป็นอย่างที่ประธานลู่พูดจริงๆ ยังคงเป็นเสือยิ้มยากอยู่เหมือนเดิม และยังเยาะเย้ยอย่างใจเย็นอีกด้วย คุณลี่ ถ้าคุณไม่พอใจผม คุณก็สามารถร้องเรียนผมได้ ประธานลี่ชกแว่นตาของหวังจื้อสิงแต่หวังจื้อสิงก็แค่เก็บแว่นตาเงียบๆ อารมณ์ยังคงสงบน่ากลัว แต่ที่ประธานลี่ไม่รู้ก็คือ ในสายตาของหวังจื้อสิงแล้วเขาเป็นคนตายไปแล้ว3 ชั่วโมงต่อมา ประธานลี่ไปเข้าห้องน้ำคนเดียว แต่กลับถูกคนรัดหัว จมน้ำตายในโถส้วม หลังจากนั้นหวังจื้อสิงก็ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรียกประชุมคณะกรรมการบริษัท เสนอให้สร้างโรงงานเคมีที่เมืองเลียนอัน การลงทุนครั้งนี้ใช้เงินมหาศาล ตอนแรกทุกคนไม่เห็นด้วย แต่พอเห็นที่นั่งของประธานลู่ว่างเปล่า และสายตาเย็นชา ที่กดดันอย่างมากของหวังจือสิง บรรดาเหล่ากรรมการที่เข้าใจสถานการณ์จึงต้องยกมือเห็นด้วย คนใจเด็ดจริงๆ ก็อย่างหวังจือสิงนี่แหละ นิ่งเฉยแต่เด็ดขาด แต่ที่คนในบริษัทไม่รู้ก็คือ หวงจื้อสิงยังเป็นหัวหน้าใหญ่ ของแก๊งเทียนไห่เหมือนอันลั่ว เขาฉวยโอกาสขณะที่พักวูหลุง เปลี่ยนหัวหน้าขู่ให้พวกเขาร่วมมือกับเขาในโรงงานเคมี แต่หัวหน้าคนเก่าไม่ยอมร่วมมือ ห้าทะเลสาบพันธมิตร อย่ามาเป็นน้องใคร งั้นก็เสียดายหน่อยแล้วกัน แกเป็นใครกัน ไปให้พ้น งั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกัน วางปืนลง ฉันบอกให้วางปืนลง ลูกน้องที่ติดอาวุธครบมือและมีกำลังพลมากมายขนาดนี้ ห้าทะเลสาบยังไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาถึงได้รู้ถึงพลังที่แท้จริงของหวงจื้อสิง และถึงได้รู้ว่าเขาเป็นเพียงคนภายนอกที่สุภาพ แต่แท้จริงแล้วเป็นคนใจโหดเหี้ยมที่หันหน้าไม่ไว้หน้าใคร โชคดีที่เท่าแก่เท่ามิโกะมองสถานการณ์ออก ตะโกนด่าคนของตัวเองให้วางปืนก่อน จึงทำให้หลีกเลี่ยงการต่อสู้ครั้งใหญ่ไปได้ เห็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวเช่นนี้เฮาซูอีประมุขคนใหม่ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเป็นผู้หญิง รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอไร้พลัง จึงต้องการผู้ชายที่ไว้ใจได้มาเป็นผู้ช่วยอย่างเร่งด่วน หลังจากที่สังเกตการมา เธอหมายตาเฉินเทียนซุงที่เพิ่งเข้าร่วมพันธมิตรห้าทะเล จึงอยากให้เขาเข้ามาเป็นเขยของตระกูลเฮาเพื่อช่วยเหลือตนเอง แต่ในฐานะประมุขทั้งหน้าตาและฐานะไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้นตรงๆ เลยต้องค่อยๆบอกใบ สมมุติว่ามีพี่สาวคนหนึ่ง ชอบผู้ชายคนหนึ่งมาก อยากจะแต่งงานกับเขา ภายนอกเป็นสามีภรรยากัน แต่ลับหลัง เขาอยากทำอะไรก็ทำไป คุณว่ายังไง ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว คำพูดของเฉินเทียนฉาง ก็ปิดหนทางร่ำรวยด้วยการก่อผู้ชายรวยของตัวเอง เหอซูอีที่ยังไม่ยอมแพ้ ตอนเย็นก็สวมเดรสสายเดี่ยวอีก แล้วก็เผยไหล่บางๆจงใจล่อลวงเฉินเทียนฉาง พยายามอย่างหนักที่จะทำให้เขาตกหลุมรักตัวเอง แต่เฉินเทียนฉางก็ยังคงไม่หวั่นไหว เหอซูอีจึงต้องยอมแพ้ เรื่องความรักนั้นบังคับกันไม่ได้ ฉันเคารพการตัดสินใจของคุณ เห็นว่าเหอซูอีพยายามแล้วไม่สำเร็จ หวังจื้อซิงจึงรีบติดต่อเฉินเทียนฉางทันที เขาก็เห็นว่าไอ้หนุ่มนี่ฉลาดและไว้ใจได้ อยากให้เขาช่วยทำงานที่เมืองเลียนอันให้ เพื่อให้โรงงานเคมีสร้างเสร็จสมบูรณ์ แต่เฉินเทียนฉางกลับบอกว่า พอโรงงานเคมีสร้างเสร็จแล้ว จะก่อมลพิษอย่างมหาศาล ชาวบ้านแถวนั้นต้องออกมาประท้วงอย่างแน่นอน วิธีที่ดีที่สุดคือให้พวกเขาย้ายออกไปทั้งหมด ย้ายออกไป ถ้าค่าเวนคืนที่ดินเพียงพอ ฉันจะจัดการให้เรียบร้อยเลย ชอบล้อเล่นเหรอ ฉันจริงจังนะ ดูเฉินเทียนชงดูเธอยุติธรรมเหมือนตำรวจเลย หวงจื้อซิงไม่เพียงแต่ไม่รู้สึกไม่พอใจ กลับชื่นชมเขามากเสียอีก แล้วก็พาเฉินเทียนชงไปที่บริษัทของตัวเอง เฉินเทียนชงที่เคยแต่ลุ่มหลงอยู่ในแก๊งเล็กๆ ฉันได้เห็นความยิ่งใหญ่ของแก๊งใหญ่ที่สุดแล้ว แม้แต่พนักงานต้อนรับก็ยังงดงามสง่า มองดูขาเรียวสวยยาวๆคู่นั้น เฉินเทียนฉางอดที่จะรู้สึกดีไม่ได้ คนที่เข้าใจฉันก็คือจือซิงนี่เอง เอาเธอมาแล้วก็อยู่ให้สบายใจเธอ นานาก็จัดห้องอาบน้ำดอกกุหลาบให้เฉินเทียนฉางทันที อาบน้ำเสร็จแล้ว เธอนำเอา essential oil มาหยดที่หลัง เริ่มให้บริการคุณเฉินเทียนฉางอย่างอ่อนโยน คุณเฉินค่ะ ฉันขึ้นมาแล้วค่ะ เผชิญหน้ากับบริการที่แสนจะสดชื่นเช่นนี้ เฉินเทียนฉางแซงทำเป็นมีความสุขมาก ความจริงแล้วเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามประมาท จนกระทั่งนานาคิดว่าเขานอนหลับไปแล้ว เขาก็แอบไปที่ห้องทำงานของหวังจื้อสิง เริ่มค้นหาเอกสารลับเกี่ยวกับโรงงานเคมี เพราะตัวตนที่แท้จริงของเฉินเทียนซ่วง คือสายลับที่จีนแผ่นดินใหญ่ส่งมาไต้หวัน เขารู้มาตั้งนานแล้วว่าหวังจื้อสิงสร้างโรงงานเคมี เพื่อรั่วไหลความลับของชาติ ดังนั้นตอนนี้ต้องหาวิธีทุกอย่างทำลายแผนการของเขา โดยที่ไม่รู้เลยว่าทุกการเคลื่อนไหวของเฉินเทียนชวง ถูกบันทึกไว้ทั้งหมดโดยกล้องขนาดจิ๋ว ทันทีที่เฉินเทียนชงออกมา หวงจื้อซิงก็นำกำลังติดอาวุธล้อมตัวเขาไว้ เตรียมจัดการเขาทันทีที่นั่น อย่าเพิ่งรีบสิ ดูซิว่าใครจะไวกว่าระหว่างคนของคุณ หรือปืนของฉัน ฉันว่ามันเร็วแล้ว มาสิ มาสิ ยิงสิ เฉินเทียนฉางเตรียมพร้อมจะตายด้วยกันแล้ว ครั้งนี้หวังจื้อซิงเริ่มตกใจแล้ว แต่ทันใดนั้น ทั้งสองคนก็ถูกลูกน้องของหวังจื้อซิง ใช้ผ้าดำปิดตา หวังจื้อซิงแย่งรีโมทไปได้ในพริบตา และจับเฉินเทียนส่งไปห้องลับ ครั้งนี้เขาจะรอดตายได้หรือไม่ นกแก้วตอนล่าสุดฉากมันๆระดับสูงมาแล้ว การต่อสู้ของสำนักเทียนไห่ และลิกงอหูเข้าสู่จุดเดือด สองผู้คุ้มกันโดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นสายลับ กลับเริ่มทรมานและฆ่ากันเอง ใครส่งเธอมา จริงๆ แล้วฉันเป็นสายลับของหน่วยข่าวกรอง รหัสไส้เดือน เฉินเทียนฉางพูดจาพล่อยๆ นี่จะเป็นลาภหรือภัย แล้วหงจื้อซิงเป็นสายลับฝ่ายไหน การพลิกผันของนกแก้วมากกว่าที่คาดคิด ยิ่งดูยิ่งติดหนึบ ที่รักทุกคน รีบไปดูตอนเต็มกันเลยนะคะ